ไปอุ้ย กบไว้กบไว้ นะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับคือ ก็พอดีแหละนะครับเดี๋ยวทำน้ำหมักกัน น้ำหมักโอวัลตินกันเนาะ สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับก็พบกับผมนะครับ Share by นายหน่องกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไว้แล้วเนาะว่า เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ น้ำหมักเหมือนกันนะครับ สำหรับก็ ที่จริงก็เหมือนกันกับน้ำหมักขี้หมูเลยครับ ให้ประโยชน์เหมือนกันนะครับให้โปรตีนเหมือนกัน แต่พอดีมันมันเริ่มมีหลายๆเม้นที่พี่ๆเขาถามเข้ามาแล้วว่ามันหายากนะครับสำหรับขี้หมูขุนเนาะผมก็แนะนำไปว่าเป็นขี้ไก่อัดเม็ดแต่ว่าขี้ไก่อัดเม็ดมันก็ราคามันก็ ค่อนข้างสูงเนาะ ลูกหนึ่งก็สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำอีกอีกตัวหนึ่งนะครับตอนนั้นที่ผมทำมันอินทรีย์ผมก็ใช้แต่ว่าผมเพิ่งทดลองนะครับผมเพิ่งทดลองใช้ผมเลยยังไม่ได้ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทำแต่พอทำ แล้วนะครับในปีนั้นที่ทำน่ะมันได้ผลนะครับอ่ะเดี๋ยวพอดีนะครับเดี๋ยวเราเอาโอวัลตินนะครับผมมาหมักนะครับมาหมัก แทน น้ำหมักขี้หมูน้ำหมักขี้ไก่นะครับสำหรับ พี่ๆบางคนที่ถามเข้ามาว่ามันมันหายากอย่างในกรณีของพี่คนหนึ่งเขาบอกที่บึงกาฬเนี่ยหายากมากเลยนะครับ ก็เอาโอวัลตินนะครับมาหมักแทนนะครับมาเดี๋ยวเราไปหมักกันไปดูกันในคลิปครับผม ตัวนี้จะง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ไม่ต่างกันนะครับกับเเราหมักขี้หมูเนาะเราเอาขี้หมูมาหมักนะครับ แต่ว่ามันก็ราคามันก็ ก็จะแพงเนาะไม่เหมือนขี้หมูนะครับขี้หมูถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราซื้อมาอย่างเงี้ยร้อยหนึ่งมันเราก็จะได้สามกระสอบเนาะถ้ามีเนาะขี้หมูขุนนะครับ เราก็หมักได้เยอะแต่ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ได้เยอะเหมือนกัน ก็ได้เป็นหัวเชื้อนะครับ โอวัลตินนะครับผม ถุงเนี่ยที่ผมใช้เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม นะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโอวัลตินนะครับแต่พอดีโอวัลตินมันหาง่ายจะเป็นผงโกโก้ก็ได้ผงโกโก้นี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับ ถุง ผมเคยซื้อมาหมักตอนนั้นอยู่ผงโกโก้เนี่ยมัน ห้าสิบบาทนะครับแต่ไม่รู้มันกี่กรัมนะครับแต่ถุงหนึ่งแต่รู้สึกมันจะแพงนะครับ จะแพงกว่าโอวัลตินแต่ก็ให้ โพแทสเซียมเหมือนกันให้โปรตีนเหมือนกันมันจะให้โปรตีนนะครับเนี่ยแล้วโปรตีนมันจะเปลี่ยนเป็นโพแทสเซียมนะครับเดี๋ยวมันเราเขาจะเปลี่ยนโปรตีนเป็นโพแทสเซียมเองเขา นะครับก็จะมีสองอย่างนะครับเพราะว่ามันกากน้ำตาลก็ไม่ต้องใช้เพราะว่ามันมีความหวานอยู่แล้วนะครับ อยู่ในโอวัลตินเราเนี่ยนะครับ น้ำหมักขี้หมูน้ำหมักขี้ไก่เหมือนกันนะครับ หลักๆที่เราต้องการจากเขาก็คือโปรตีนนี่แหละนะครับ ให้เขาสะสมไว้นะครับให้เขากินไว้ให้เขาสะสมไว้พอเขาจะเปลี่ยนเป็นหัวนะครับ โปรตีนเขาก็จะเปลี่ยนเป็นโพแทสเซียมนะครับ ตอนที่มันเราลงหัวนะครับผม ก็ ฉีดได้เหมือนกันตั้งแต่มันฉีดรอบแรกตั้งแต่มันเดือนแรกนะครับจนถึงห้าเดือนหกเดือนนะครับเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ ปีนั้นผมทดลองนะ มันอย่างที่ผมว่ามัน มันยังไม่เห็นผลมันผมเลยยังไม่ได้เอามานำเสนอให้เพื่อนๆเอาไปลองทำกันนะครับ แล้วพอดีมันได้มันได้ในในปีนั้นเนาะถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆย้อนกลับไปดูคลิปตอนที่ผมทำมันอินทรีย์นะนะครับก็จะเห็นว่าหัวมันมันมันหัวใหญ่เหมือนกันนะครับได้เหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำกันมันจะได้ไม่เสียเวลาก็ผมจะใช้ในอัตราส่วนน้ำห้าสิบลิตรต่อโอวัลตินเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมเนาะหรือถ้ามีเพื่อนๆมีถุงสองร้อยกรัมก็ได้นะครับ อ่าตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้กะเอาประมาณหนึ่งแก้วน้ำแหละนะครับโอ้ย หมดก็เยอะเว้ย ส่วนไคโตซานนะครับเดี๋ยวเราไปผสมตอนที่เราจะฉีดนะครับไคโตซาน เดี๋ยวลิงก์ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ ไคโตซานเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันสำหรับพี่ๆที่เขามาเจอคลิปใหม่เนาะนะครับ ถามว่าซื้อเอามาได้ไหมก็ได้ครับแต่ว่ามันเปลืองนะครับทำเองดีกว่านะครับ ส่วนสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่พี่ๆหลายๆคนบอกว่าทำแล้วมันไม่เป็นนะครับ มันไม่เป็นหนึ่งคือน้ำนะครับมันจะอยู่น้ำกับขวดสองอย่างนะครับ ขวดคือมันมีน้ำมันนะครับมันจะมีมันมีคราบมันอันนี้ไม่เป็นแน่นอนนะครับ น้ำเหมือนกันน้ำที่เราเอามาใช้ถ้าเกิดน้ำมันมีคราบมันน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันมันเป็นมันๆนะเพื่อนๆ ไม่ได้ครับไม่เป็นนะครับ ส่วนจุลินอ่ามันก็จะเป็น แทน อี เอ็ม เนาะนะครับตัวเดียวกันกับ อี เอ็ม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มันประโยชน์ของมันก็มีหลายอย่าง มันก็ ช่วย เอาไปทำลายจุลินทรีย์ที่มันเสียนะครับ แล้วก็ช่วยในการสังเคราะห์ด้วยนะครับช่วยกันกับแสง นะครับช่วยในการสร้างอาหารนะครับในการกินปุ๋ยให้มันดีขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่ามันไม่ได้ ไม่ได้พูดเอ้ยไม่ได้เอาคลิปลงนานเนาะเพื่อนๆก็อยากพูดเยอะหน่อยนะครับ ก็พอดีแหละฝนชุกช่วงนี้นะครับก็ ก็พอดีได้โอกาสถ่าย แต่ก็จะมีเรื่องปุ๋ยด้วยนะครับที่พี่ๆเขาถามว่า ทำไมต้องใส่ปุ๋ยอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันคลิปหน้านะครับ มาเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าผมก็ไม่ได้ฉีกไว้ก่อนนะครับ ถ้าฉีกไว้ก่อนก็ ก็ ก็จะง่ายหน่อยเดี๋ยวขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับนะครับแกะแล้ว ใส่ไปเลยนะครับ อ่าอันนี้นะครับผม หมดแล้วนะครับ ก็กะเอานะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยประมาณแก้วหนึ่ง เยอะก็ได้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ขยายในทันทีเลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็เราก็หาไม้คนนะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสามวันนะครับตัวนี้สามวัน เอาไปฉีดนะครับให้มันคายอาหารออกมาเยอะๆหน่อยนะครับ อุ้ยอันนี้เต็มไปนะครับ อันนี้ไม่ดีแล้วมันเป็นแก๊สอันนี้มันเต็มไป เออนะครับ ดูหัวเชื้อนะครับแดงขนาดว่าเพิ่มน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เขย่านะเพื่อนๆเขย่าแล้วก็ตั้งตากแดดไว้ อ่า ขยายไว้นะครับโอ้ย ก็หาไม้คน โอ้ยจับจูดแท้ๆเนาะ ไม้ก็ไม่มี เดี๋ยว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 หาไม้ก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ อุ้ย ตัวนี้ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับตอนตอนที่ว่าเราฉีดมันรอบแรกเนาะ เราก็เอามากรอกใส่ขวดไว้นะครับขวดละลิตรขวดละลิตรขวดละลิตรไว้ มันก็จะได้ห้าสิบขวดเลยนะครับเนี่ยถังห้าสิบลิตรเนี่ย นะครับ ก็ฉีดก็ได้ห้าสิบถัง แต่ก็เพิ่มขึ้นมาตามอายุของมันนะครับถ้ามันสองเดือนเราก็ใส่สองลิตรนะครับสามเดือนก็สามลิตรนะครับ เท่ากันใส่เหมือนกันกับน้ำขี้หมูเนาะ ประมาณสามวันเนี่ยกำลังดีนะครับแต่ถ้าได้เจ็ดวันเนี่ยยิ่งดีใหญ่นะครับถ้าเจ็ดวันแล้วมันจะมีจุลินทรีย์ โคโตซัวขึ้นมานะครับจุลินทรีย์พวกนี้มันจะ สร้างอาหารเองได้นะครับ แล้วเพื่อนๆรอดูสีมันมันจะเป็นสีชมพูนะครับเหมือนกันกับ อ่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์ที่เราเอามาละลายน้ำมันจะเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ ถ้าเป็นโอ่งอย่างนี้นะครับโอ่งอย่างนี้มันสองร้อย นะครับสองร้อยลิตร ผมเคยหมักเหมือนกันนะหมักใส่โอ่งเนี่ยนะครับ ตอนหมักน้ำหมักขี้หมูแหละหมักที่เดียวใช้ทั้งปีนะครับหมักรอบเดียว แล้วก็หา ผ้าหาเอ่อผ้ายางเนาะมาคลุมไว้เนี่ยปีนั้นใช้ ถังเนี้ยโอ่งเนี้ย นะครับแล้วพอพอมันใกล้หมดแล้วก็เอามาขยายเอา อี เอ็ม มาใส่เอ้ยเอา อี เอ็ม เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่แล้วก็เอากากน้ำตาลมาใส่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับขยายใช้ก็ได้เหมือนกันถ้ามันมีจุลินทรีย์โคโตซัวขึ้นมาเนี่ยขยายได้ครับเพราะว่ามันจะสร้างอาหารเองมันนะครับอ่ะเริ่มจะนอกเรื่องไปเยอะแล้วก็ประมาณนี้ครับสำหรับน้ำหมัก โอวัลตินเนาะเอาไว้ใช้ทดแทนน้ำหมักขี้หมูนะครับถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆเนาะแต่ถ้า ถ้ามีขี้หมูนะครับก็ไม่ไม่ต้องทำนะครับเพราะว่ามันมันเปลืองตังกว่ากันนะครับขี้หมูมันประหยัดกว่านะครับแต่เรื่องของ ความสะอาดความอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ดีกว่านะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด subscribe ช่องให้น้องชายคนนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปแต่ถ้าฝนมันยังเป็นอย่างเงี้ยคงได้ถ่ายคลิปเยอะอยู่นะครับเพราะว่าไม่ได้ไปตัดยางนะครับยางไม่ได้ตัดก็คงจะมีเวลา ทำคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องปุ๋ยอ่าเรื่องใส่ปุ๋ยแล้วกันเพราะว่ามี ถามเข้ามาอยู่เหมือนกันว่า พอดีหว่านปุ๋ยเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยฝนตกฝนอะไรลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ปุ๋ยไปกับน้ำหมดเลยอันนี้มันจริงไหม นะครับหรือ ถามเข้ามาอีกเหมือนกันว่าทำไม นะครับต้องใส่ปุ๋ยสองเดือนสี่เดือนหกเดือน ทำไมไม่ใส่เดือนหนึ่งสามเดือนเดี๋ยวค่อยคุยกันในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวไปก่อนขอบคุณครับ